สวัสดีครับ ผู้สนใจทดสอบความรู้ก่อนเข้าสอบจริงตามสนามต่างๆ เชื่อว่าข้อสอบชุดนี้เหมาะกับคนที่อยากลองข้อสอบหลากหลายแบบ หรือแม้แต่คนที่ไม่มีเวลาเตรียมตัว อยากเข้ามาฟังพร้อมๆกับทำกิจกรรมอื่นๆไปด้วย เช่นกำลังขับรถ หรือแม้แต่กำลังซักผ้าให้เมีย ไปลองกันเลยครับ คิว หนึ่ง ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก ให้ใช้บังคับเมื่อใด กไก่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ขอไข่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ขอควาย ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก งองู หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เฉลย กไก่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ทริคจำ ต้นเดือนมิถุนาเริ่มสารบรรณ คำอธิบาย เริ่มมีผลบังคับใช้ในวันแรกของเดือน เพื่อให้หน่วยงานพร้อมดำเนินการตามทันที คิว สอง การลบหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ออกจากระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ข้อใดถูกต้อง กไก่ เกิน สิบ ปี ลบจากเก่าที่สุด ขอไข่ เกิน ยี่สิบ ปี ลบจากเก่าที่สุด ขอควาย ครบ ยี่สิบ ปี ลบทุกรายการ งองู ข้อของและคอถูก เฉลย กไก่ เกิน สิบ ปี ลบจากเก่าที่สุด ทริคจำ สิบ ปีขึ้นไป เริ่มลบได้ เรียงจากเก่าสุด คำอธิบาย หากไม่มีที่เก็บ ให้ลบหนังสือที่เก็บเกิน สิบ ปี โดยเริ่มจากเก่าที่สุด คิว สาม หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีโดยใช้กระดาษตราครุฑคือข้อใด กไก่ หนังสือภายนอก ขอไข่ หนังสือภายใน ขอควาย หนังสือประทับตรา งองู หนังสือสั่งการ เฉลย กไก่ หนังสือภายนอก ทริคจำ ภายนอกเท่ากับ เป็นทางการเท่ากับ ตราครุฑ คำอธิบาย ใช้ติดต่อภายนอกต้องใช้แบบพิธี มีตราครุฑ คิว สี่ อายุการเก็บหนังสือ โดยปกติให้เก็บไว้ไม่น้อยกว่ากี่ปี กไก่ ห้า ปี ขอไข่ สิบ ปี ขอควาย สิบห้า ปี งองู ยี่สิบ ปี เฉลย ขอไข่ สิบ ปี ทริคจำ สิบ ปีตามมาตรฐานไม่ผิดแน่ คำอธิบาย ตามข้อ ห้าสิบเจ็ด ในระเบียบ ต้องเก็บไม่ต่ำกว่า สิบ ปี คิว ห้า ตรากำหนดเก็บหนังสือ มีคำว่า เก็บถึง พศจุดจุดจุด ขนาดตัวพิมพ์ไม่เล็กกว่ากี่ point กไก่ ยี่สิบ point ขอไข่ ยี่สิบเอ็ด point ขอควาย ยี่สิบสาม point งองู ยี่สิบสี่ point เฉลย งองู ยี่สิบสี่ point ทริคจำ ยี่สิบสี่ point เห็นชัดเจน คำอธิบาย เพื่อให้เห็นชัดต้องใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ คิว หก ข้อใดกล่าวผิด กอไก่ การรับส่งหนังสือทางอิเล็กทรอนิกส์ ขอไข่ การติดต่อราชการใช้ระบบนี้เป็นหลัก ขอควาย หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ต้องเป็น พี ดี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดี พี ไอ ขึ้นไป งองู หนังสืออิเล็กทรอนิกส์มีอายุเก็บไม่น้อยกว่า สิบ ปี เฉลย งองู หนังสืออิเล็กทรอนิกส์มีอายุเก็บไม่น้อยกว่า สิบ ปี ทริคจำ อิเล็กทรอนิกส์เท่ากับเก็บตลอด ถ้าไม่มีกฎหมายสั่ง คำอธิบาย อิเล็กทรอนิกส์ไม่มีอายุเก็บแน่นอน ต้องเก็บตลอด คิว เจ็ด ตรารับหนังสือมีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่าใด กอไก่ สองจุดศูนย์ คูณ ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ขอไข่ สองจุดห้า คูณ ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ขอควาย สองจุดศูนย์ คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร งองู สองจุดห้า คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร เฉลย ขอไข่ สองจุดห้า คูณ ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร ทริคจำ สองจุดห้า คูณ ห้า รับไว้ชัวร์ คำอธิบาย เป็นขนาดตามที่ระบุในระเบียบ คิว แปด ผู้รักษาการตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก คือใคร กอไก่ นายกรัฐมนตรี ขอไข่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ขอควาย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี งองู รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เฉลย ขอไข่ ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ทริคจำ ปลัดคือมือทำ ระเบียบเป็นจริง คำอธิบาย ปลัดคือผู้กำกับดูแลโดยตรง ทิวเก้า หนังสือราชการคือ เอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการ มีกี่ชนิด กอไก่ ห้า ชนิด ขอไข่ หก ชนิด ขอควาย เจ็ด ชนิด งองู แปด ชนิด เฉลย ขอไข่ หก ชนิด ทริคจำ หก อย่างสื่อสารงานราชการ คำอธิบาย ตามระเบียบมีทั้งหมด หก ชนิด คิว สิบ ข้อใดผิด กอไก่ หนังสือราชการมี หก ชนิด ขอไข่ หนังสือประทับตราใช้กระดาษตราครุฑ ขอควาย หนังสือภายนอกใช้กระดาษตราครุฑ งองู หนังสือภายในใช้กระดาษตราครุฑ เฉลย งองู หนังสือภายในใช้กระดาษตราครุฑ ทริคจำ ภายใน เท่ากับ ใช้ภายในไม่ต้องโชว์ตราครุฑ คำอธิบาย หนังสือภายในไม่ใช้กระดาษตราครุฑ ใช้กระดาษธรรมดา คิว สิบเอ็ด หนังสือสั่งการมีทั้งหมดกี่ชนิด กอไก่ สอง ชนิด ขอไข่ สาม ชนิด ขอควาย สี่ ชนิด งองู ห้า ชนิด เฉลย ขอไข่ สาม ชนิด ทริคจำ สั่งการมีสามแบบ จำแยกชัด คำอธิบาย ได้แก่ คำสั่ง ระเบียบ ข้อบังคับ คิว สิบสอง ข้อใดไม่จัดว่าเป็นหนังสือสั่งการกอไก่คำสั่ง ขอไข่ข่าว ขอควายระเบียบ งองูข้อบังคับเฉลยขอไข่ข่าวทริคจำข่าวเท่ากับประชาสัมพันธ์ไม่ใช่คำสั่ง คำอธิบายข่าวเป็นหนังสือประชาสัมพันธ์ไม่ใช่หนังสือสั่งการ คิว สิบสาม เอกสารที่ใช้อำนาจวางแนวปฏิบัติงานโดยใช้กระดาษตราครุฑคืออะไร กอไก่ระเบียบขอไข่คำสั่ง ขอควายข่าว งองูประกาศ เฉลยกอไก่ระเบียบ ทริคจำระเบียบเท่ากับตราครุฑบวกแนวทางปฏิบัติ คำอธิบายระเบียบใช้ตราครุฑวางแนวปฏิบัติงาน คิว สิบสี่ ข้อใดหมายถึงคำสั่งตามระเบียบปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก กอไก่ข้อความที่ใช้ประกาศกฎ ขอไข่ข้อความจากรัฐมนตรี ขอควายข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมาย งองูข้อความเพื่อแจ้งเตือนเฉลยข้อควายข้อความที่ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ปฏิบัติโดยชอบด้วยกฎหมายทริคจำคำสั่งเท่ากับบังคับบัญชาบวกถูกกฎหมายคำอธิบายนิยามคำสั่งต้องมีฐานทางกฎหมาย คิว สิบห้า ข้อใดคือหนังสือประชาสัมพันธ์ทั้งหมด กอไก่ประกาศคำสั่งข่าว ขอไข่ประกาศแถลงการข่าวขอควายแถลงการข้อบังคับข่าวงองูระเบียบประกาศข่าวเฉลยขอไข่ประกาศแถลงการข่าว ทริคจำปชสเท่ากับประกาศแถลงการข่าว คำอธิบายทั้งสามอย่างใช้แจ้งข้อมูลต่อสาธารณะ คิว สิบหก ข้อใดมิใช่วิธีการเก็บรักษาหนังสือกอไก่การเก็บรายเรื่อง ขอไข่การเก็บตามระยะเวลา ขอควายการเก็บตามแผนกงาน งองูการเก็บเพื่อใช้ในการแก้ไข เฉลยงองูการเก็บเพื่อใช้ในการแก้ไขทริคจำแก้ไขเท่ากับไม่ใช้วิธีเก็บ คำอธิบายการเก็บเพื่อแก้ไขไม่ถือว่าเป็นการจัดเก็บตามระบบสารบรรณ คิว สิบเจ็ด หนังสือที่เก็บไว้ระหว่างปฏิบัติให้กำหนดตามอะไรกอไก่ความลับของหนังสือ ขอไข่ความเหมาะสมตามขั้นตอนปฏิบัติงาน ขอควายประเภทของหนังสือ งองูระยะเวลาการเก็บ เฉลยขอไข่ความเหมาะสมตามขั้นตอนปฏิบัติงานทริคจำเก็บระหว่างงานเท่ากับเหมาะสมกับขั้นตอน คำอธิบายขึ้นอยู่กับลักษณะงานณเวลานั้น คิว สิบแปด หนังสือที่เก็บรักษาเป็นความลับต้องปฏิบัติตามกฎหมายใดกอไก่ระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติขอไข่พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารขอควายระเบียบงานสารบรรณ งองูพระราชบัญญัติราชการลับ เฉลยกอไก่ระเบียบว่าด้วยการรักษาความปลอดภัยแห่งชาติทริคจำลับเท่ากับต้องปลอดภัยตามระเบียบความมั่นคง คำอธิบายเป็นกฎหมายหลักเกี่ยวกับหนังสือลับ คิว สิบเก้า หนังสือประเภทใดจะถูกเก็บที่กองจดหมายเหตุแห่งชาติ กอไก่ หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ขอไข่ หนังสือคำสั่ง ขอควาย หนังสือเวียน งองู หนังสือประทับตรา เฉลย กอไก่ หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ทริคจำ ประวัติศาสตร์เท่ากับจดหมายเหตุ คำอธิบาย เอกสารที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ต้องเก็บไว้ถาวร คิว ยี่สิบ หนังสือที่ปฏิบัติเสร็จแล้ว และเป็นคู่สำเนาต้องเก็บไม่น้อยกว่ากี่ปี กอไก่ สามปี ขอไข่ ห้าปี ขอควาย สิบปี งองู สิบห้าปี เฉลย ขอไข่ ห้าปี ทริคจำ คู่สำเนาเท่ากับเก็บไว้ ห้าปี คำอธิบาย ตามระเบียบ คู่สำเนา เก็บไม่น้อยกว่า ห้าปี เป็นไงบ้างครับ เชื่อว่าคงได้รับความรู้ไปเต็มๆ แต่ถ้าดีฟังหลายรอบและเพื่อให้หลากหลายมากขึ้น ติดตามทดสอบในชุดต่อไปกันนะครับ